หมอปลายย้ำวิญญาณแตงโมแรงมาก เขาอยากสิงเพื่อบอกบางอย่าง หมอปลายพรายกระซิบย้ำอีกครั้ง ขณะไปทำธุระที่อุดรธานี เผยวิญญาณแตงโมแรงมาก อยากสิงร่างเพื่อสื่อสาร เชื่อถ้าเชิญจะมาทันที ส่วนด้านคดีคาดภายในสัปดาห์นี้จะคลี่คลาย และสัปดาห์หน้าจะมีการจับกุม โดยผู้ต้องหาจะขัดแย้งกันเองจากคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ กรณีวงการบันเทิงผลไม้2ชนิด แตงโมกับส้มจะมาแรงและขายดี จนเกิดเหตุให้นักแสดงสาวแตงโม นิดา ตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยา แบบมีเงื่อนงำ เพื่อนที่อยู่บนเรือทั้ง5คน กลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะตอบคำถามและข้อสงสัยให้สังคมไม่ได้หมอปลายได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวย้อนถึงการทำนายเมื่อปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับวงการบันเทิง มีดาราชื่อผลไม้2ชนิด แตงโมกับส้มจะมาแรงและขายดี โดยเฉพาะแตงโมจะค่อนข้างหนัก เห็นคนผมยาวและชุดดำมีปัญหามาก หมอปลายกล่าวว่าท่านทำให้เห็นเป็นคน แต่ตามสไตล์ของหมอปลายจะพูดเบี่ยงไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ส่วนผู้หญิงผมยาวชุดดำคือผีพราย คนที่เสียชีวิตจากน้ำ หรือมีอุบัติเหตุทางน้ำ ทำให้วิญญาณถูกกัก หรือถูกล็อกอยู่ในน้ำส่วนกรณีหมอปลายเคยพูดว่าแตงโมจะไม่ปล่อย สุดท้ายเขาจะสารภาพเอง ความจริงจะปรากฏในเร็วๆนี้ บอกได้หรือไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หมอปลายตอบว่าไม่สามารถบอกได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หมอปลายเป็นแค่หมอดู วันนี้ยังเป็นคดีกันอยู่ ไม่อยากทำให้เรื่องมันเสีย แต่จากที่ทราบก็คือ น่าจะเป็นใครที่หลายๆคนคิดเอาไว้ คิดว่าไม่นาน ภายในสัปดาห์นี้ คดีจะคลี่คลายไม่เกินสัปดาห์หน้าก็จะจับได้เรียบร้อย เรื่องจริงจะปรากฏ คำสารภาพจะถูกบีบเลยว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้น จะมีการเถียงมีการทะเลาะกัน เขาจะเล่ามาเยอะพอสมควร แต่คิดว่าคนในโซเชียลก็จะตีความกันได้นานพอสมควรกันแล้ว แค่รอฟังความจริงจากปากของเขา หมอปลายเปิดเผยต่ออีกว่า ส่วนเรื่องกระจกแตก คือวันนั้นอยู่ที่เชียงราย ปล่อยให้เด็กเฝ้าบ้าน แต่จะดูกล้องวงจรปิดในมือถือตลอด และได้เชิญคุณแตงโมว่ามีอะไรที่อยากจะให้ทราบ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องบอก ขอให้มาบอก วิญญาณพี่แตงโมคงเคยไปที่บ้านแล้ว แต่หาหนูไม่เจอ หรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เลยมีเหตุให้เจ้าที่ที่บ้านน่าจะพยายามต่อต้าน หรือไม่ให้เข้า ขณะสัมภาษณ์อยู่กระจกก็แตก กระจกที่แตกไม่ได้อยู่แบบมีลมปะทะ แต่เป็นกระจกประตูที่มีประตูกั้นอีกหนึ่งประตูแล้วจึงจะเป็นห้องพระไม่มีลม มันแตกได้อย่างไร ก็ผิดปกติเหมือนกัน ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้ ตอนที่สื่อกับวิญญาณที่เสียชีวิตที่ต่างประเทศ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่บ้านเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ แสดงว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอแน่นอน ท่านยมก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใบพัดเรือที่หลุดจมลงแม่น้ำเจ้าพระยา น่าจะมีคนทำ ส่วนการสื่อสารกับแตงโม หมอปลายกล่าวว่า ถ้าหากเชิญก็น่าจะสื่อสารได้ เพราะว่าพี่แตงโมแรงมาก แต่หมอปลายพยายามไม่ให้เข้า เพราะพี่เขาอยากจะเข้ามาในตัว อยากให้พูด อยากให้สื่อสาร แต่เราไม่ค่อยอยาก เพราะว่าเรากลัว ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ